Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。
มา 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 กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมนาย SOLAYE OnLY อีกเช่นเคยครับ อยู่กับเกม Seven Knights ออนไลน์ครับผมนะ วันนี้วันที่ สิบหก เดือนที่ สิบสอง นะครับ ผมจะทำการ อ่า ลงหอคอยใต้ดินชั้นที่ สิบห้า นะครับ ไป เราไปดูกันเลยดีกว่าครับนะครับ ไปที่เข้าต่อสู้ครับ แล้วก็ไปที่หอคอยใต้ดินครับ หอคอยหุบเหวลึกลับครับ นะครับ พิชิตหอคอยหุบเหวลึกลับ แล้วตอนนี้ก็มีหอคอยชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มานะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูกันได้นะจ๊ะผม โอเค ก็มีน้องบอกว่าพี่ชั้นที่สิบผ่านยังไงเอ่ย น้องในคิวบอกมานะ ชั้นที่สิบมันไม่ทำอะไรวะ สมาชิกในทีมต้องรอดสองตัวขึ้นไป ก็ไม่ยังไงเนี่ยครับ ก็ใส่ไปเลยห้าตัว แล้วก็รอดสองตัว ขึ้นไป ก็แค่นั้นนะนะ เอ๊ะ งงอะไรวะ นะครับ <laughs> โอเคมา เรามาต่อที่ชั้นที่ สิบห้า กันเลยดีกว่าครับ มาต่ออีกดู มาเริ่มใหม่ที่ชั้นที่ สิบห้า ครับ สำหรับศัตรูที่เราจะเจอครับ เราจะเจอลีจิ้งครับนะ ลีจิ้งมี skill stun หนึ่งเป้าหมายครับ แล้วก็เร่งสอง turn นะครับ แล้วก็มีลดความเสียหายของฝั่งเราอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดซี่จะมี skill เพิ่มอัตราการติดบล็อกให้กับ เพื่อนๆของเขาครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มี heal กับกับแก้ buff ครับ ฮอนอูจะมี skill เป้าเดี่ยวที่แรงมากๆครับ skill นี้ติด cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ skill กลางโล่ครับ เพิ่มเกราะหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ลดความเสียหาย ทางกายภาพและเวท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ทับกับดีจิ้งนะครับ เหมือนทีมถึกเลยเนี่ย คล้ายๆทีมถึกสมัยก่อนนะครับ แล้วก็อีวานครับนะ เป็น skill stun หนึ่งเป้าหมาย แล้วก็ยกโล่ อันนี้เป็นอีวานแบบไม่ awake นะครับ เพิ่มพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ phase ที่สองครับ รอบที่สองนะครับ จะเจอกับพี่ปาร์ตยืน พี่ปาร์ตไม่รู้ยืนที่ตำแหน่งไหนครับนะ skill นี้ก็จะเป็น fix damage สามครั้งครับ โดย damage ครั้งที่สามจะ fix ไปที่ สองพัน ครับนะ แล้วก็เร่งสอง turn ด้วยนะ ขจัด buff เร่งสอง turn อะแล้วก็ทะลุ buff ด้วยครับ แล้วก็ skill นี้กันห้าเป้าหมายครับ แล้วก็ลดพลังป้องกันฝั่งเราอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดนความเสียหายแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นานสอง turn ครับ skill passive ของพี่ปาจะเป็นเพิ่มอัตราการโจมตีติดจุดอ่อนให้กับตัวเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ปามีโอกาสจะออก skill ก่อนสูงมากครับ เพราะว่ามีค่าจุดอ่อนสูงสุดในทีมครับ แล้วก็ เป็นตัวที่กัน buff ไอ้กันฮิตได้ตั้งห้าครั้งครับนะ ลองจากริปโป้เลยเนี่ยคือเยอะมากครับนะห้าครั้งถือว่าเยอะมากนะ โอเคสำหรับ quest เงื่อนไขสำหรับการได้รับ อ่าเก้าดาวนะครับ จัดวางอัศวินอาณาจักรเทล่าครับ ของผมผมใช้เมย์ครับนะ เพื่อนๆก็กดตรงคำว่าข้อมูลเลยนะ แล้วก็มันจะขึ้นมาตัวไหนที่ที่เพื่อนๆมี ซึ่งผมมีเมย์ครับสี่สิบ ผมก็ใส่เมย์ไปเลยครับ เมย์ก็ลดความเสียหายทางกายภาพลงด้วยเนาะ แล้วก็ชนะการต่อสู้ภายในสี่นาทีครับ ผมเอายูชินไปทำไมนะครับ เดี๋ยวมันออกไงวะอ่ายูชิน เอายูชินไปอ่าลดบล็อกของฝั่งตรงข้ามครับเพราะว่าเขามีลูซี่มาใช่ไหม นี่ อ่ายูชินจะมี skill ลดบล็อก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเอาไปหักล้างกันทำให้ฝั่งโน้นจะไม่มี buff ของลูซี่นะครับ แล้วก็อีวานเอาไปดูด damage ของลีจิง วันอูแล้วก็อีวานครับ เพราะว่าพวกนี้มี skill เป้าหมายเดี่ยวหมดเลยนะครับ โอกาสที่พี่ปั๊ดออก skill ก็ช่าง ช่างหัวมันครับนะ แต่ยังไงไอ้สามตัวนี้ก็ออกเป้าหมายเดี่ยวตกมาที่อีวานครับ แต่ผมกลัวว่ามันจะโดนไอลีจิงเร่ง turn ไปก่อนก็ช่างมันนะครับ เอสก็แน่นอนที่สุดครับ ต้องเอาไปลดเกราะครับนะ เอ๊ะผมจะใช้เอสดีไปปะมันเปลืองหรือเปล่า
Life.
ผมกลัวชั้นที่สิบหกมันจะโหดป่ะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บ ไม่เอาเอสดีกว่าครับ มีตัวอื่นที่ไม่ใช่เอสไหม ผมขอเอาโนโฮไปแล้วกันครับ นะ ถึงแม้ว่ามันจะเบากว่าเอสแต่ ผมขอเอาโนโฮไปแล้วกัน เดี๋ยวชั้นที่สิบหกผมจะไม่มีตัวเคลียร์ครับนะ เดี๋ยวมันจะวนกันไม่ได้ครับ โนโฮพี่ปาร์ตครับ ที่มันลดเกาะได้ครับ มีโนโฮพี่ปาร์ตแล้วก็เอสเนาะลาเชลก็ได้นะ ส่วนทำ damage ครับจะขอเป็นเดียวโลนครับ อันนี้เนี่ยผมเอาไปข้างที่จำกัดเป็นสามสิบหกละ แต่ผมขี้เกียจรอครับ ขอเอามาลงดันก่อนละกันนะ ไปไปดูกันเลยครับ เออลีดลีดลีดผมลืมลีดว่ะ สำหรับลีดขอเอาเป็นเพิ่ม damage ละกันครับ ให้เดียวมันสับ
Target terminated.
ไปตายไปเลยครับ สำหรับ skill ครับ อย่างนี้ อ่า เวลห้าห้าอะไรเอ่ย ลดตอบโต้ ลดโอกาสโจมตีติดจุดอ่อนนะครับ ไม่เอาครับ ลดเลือดครับ เจ็ดสิบอ่า อันนี้น่าจะข้างข้างบนหรือข้างล่างดีกว่า ข้างล่างดีกว่าครับ เพราะว่าทีมนี้ไม่มีจุดอ่อนครับ อันนี้ลดอัตราการเกิด critical เนาะ ลดอัตราการตอบโต้ ลดอัตราการบล็อก ไม่จำเป็นต้องลดอัตราการบล็อกนะ เพราะว่า เราเอายูชินไปละนะครับ ไปประมาณนี้ ลุยครับ เพื่อเก้าดาวของเราชนะภายในสี่นาทีนะ ไป let's go ครับ สามดอกครับกุญแจ จัดไป ไปกับพริบนะครับ
Well then, let's go on an adventure.
well done well done นะครับ อ่าผมว่าเดี๋ยวโลนสับ โดยที่ไม่ buff ของโนโฮไม่น่าตายนะครับ อ่า buff ก่อนครับ มา เอามันแก้ buff ผมลืมไปเออ ชิบหายผมลืม แล้วไม่ตายครับอ่าซ้ำ ผมลืมไปว่ามันมีแก้ buff เว้ย เออว่ะ โทษโทษโทษโอ้ยลืมมันจะทันสี่ทีไหมเนี่ย เมื่อกี้ผมน่าใช้ buff ล่างของโนโฮก่อนครับนะลืมเว้ย ขออภัยขออภัย ต้องรีบเก็บแล้วครับ โอ้อีวานติดใบ ได้ด้วยเหรอ ตีไม่เข้าแล้วครับอือหือ ผมว่าเกินสี่ทีแน่อีกงานนี้ ผมลืมไปว่ามันมีลูซี่แล้วก็ skill มันจะล้าง buff skill นี้ก่อนเออผมลืมว่ะ นะครับลืมลืมลืมขออภัย เก็บไป รีบเก็บครับ เดี๋ยวเกินสี่ทีแน่อีกงานนี้ตายไหมหิวครับอ๋อยังไม่หิวเว้ย ยอมตีครับจังหวะนี้ ยูเอ็นไปนะครับหนึ่งนาทีสี่สิบวิแล้ว โดนโนโฮครับ เขายกโลได้หนึ่ง เดี๋ยวมันจะไปตีไอ โนโฮตายครับนะ ให้ไวเลยให้ไวเลยนะครับ โอ้สองนาทีแล้วไม่ทันแน่เลยโอ้ผมพลาดมากเลยเมื่อกี้ สามดาวกูไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย อ๋อเซ็งแป๊บ <gasps> เซ็งจุ้งครับลืม ตีไม่เข้านะครับไม่มีตัวลดก่อนอ่ะ เอาวะไม่แน่เว้ยลุ้นครับ โยเอ็นไปมา โอ้จะทันไหมเนี่ย นี่ครับ skill นี้ก่อนครับผมพลาดครับเมื่อกี้ นะผมพลาดผมพลาด พี่ปั๊บบับมาสร้างมันครับ หนึ่งนาทีครับ ทันก็บ้าเนี่ย อ่าแล้วทีนี้ไอ้มัน มันจะแก้ buff นี้ครับ แก้ buff ของโนโฮครับอ่าแก้ปุ๊บ แล้วก็ skill นี้ครับ เออผมใช้ skill ผิดเมื่อกี้ เซ็งเลยไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยโอ้ดาวกูต้องสามดาว คอมแมนมี โอ้เซ็งจุ้งเนี่ยเห็นไหมมันจะตีเข้าเลยครับเพราะว่ามี skill ล่างของโนโฮครับ โอ้เซ็งจุง ขอใช้ skill บนก่อนนี้เพื่อ ลูซี่ตายครับมาตายด้วยครับพี่ปาติดใบด้วยเนี่ยไม่ทันเลยเห็นไหมโอ้โห อดได้ดาว สามดาวเฮ้ยตอนนี้สามดาวช่างมัน เสียแล้วแล้วมันไป ตาใหม่ก็ได้นะครับ เนี่ยดูดิ โอ้ชั้นนี้เก็บโคตรไวอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้ไม่น่าพลาด skill โนโฮเลยครับ เงิบ เนี่ย โอ้โห ชั้นนี้ใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีอ่ะ โอ้โห เสียเวลาชั้นแรกไม่งสามนาที เซ็งแป๊บ ได้สองดาวเลย เออ เสียแล้วแล้วมันไป ช่างมัน นะครับสามดาว คิดเลยมากนะครับ ไปต่อที่ชั้นสิบหกกันต่อเลยนะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมไปถึงชั้นยี่สิบกว่าๆแล้วผมไม่ไหว เดี๋ยวผมผมค่อยกลับมาเก็บชั้นที่สิบห้าก็ได้ครับ ไปต่อที่ชั้นที่สิบหกกันเลยนะครับ สำหรับชั้นที่สิบหกนะครับ เราจะเจอกับคอนโฮครับ ตัวนี้มี skill อะไรวะ ไม่น่ากลัวอะไร ไม่พูดถึงละ เซล่าครับ skill ห้าเป้าครับ ทะลุ buff แล้วก็ skill สองฮิตครับ เซล่าจะเพิ่มอัตราการโจมตีติดจุดอ่อนให้กับพวกมันอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตายเกิดหนึ่งครั้งครับ เหมือนไอรีนอะแล้วก็พี่ปาร์ตอันนี้ไม่พูดละ เพราะว่า skill เหมือนกันครับ เฮเนเนียครับ skill ยกโล่ดูด damage สาม turn ครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการติดบล็อกให้กับเพื่อนๆ phase ที่สองเราจะเจอกับนาจาเว้ยสะท้อน damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช่ไหมวะ ใช่ครับ แล้วก็เลือดเหลือหนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับเงื่อนไขการได้รับดาวครับ จัดวางอัศวินประเภทสนับสนุนครับ ผมจะเอาเจ๊ไปครับ ผมเอาเจ๊ไปนะครับ แล้วก็ จัดวางอัศวินประเภทสมดุลครับ ผมจะเอาซุนหงอคงไปครับ ซุนหงอคง มี skill อะไรไหมเนี่ย มี stun ของนาจาครับ มีสถานะอันเดียวครับ มีสถานะอันเดียวคือ stun ของนาจานะครับ เอาใครไปอีกวะ
Rest in peace.
แต่มันเจอ fix damage สองตัวนี่ไงใช่ไหม มันเจอ fix damage สองตัว โอ้ยเฟซบุ๊กเด้งขออภัย เจอ fix damage สองตัวครับ ต้องเอาลินไปดีกว่าครับ ลินมันยังไงลินมันก็ ไม่โดน fix อยู่แล้วครับ เพราะว่าลินมันมีโล่นะครับ เอาคาม่าไปเพิ่ม damage ละกันนะครับ อ่า น่าจะประมาณนี้นะ เอาลิโป้ไปดีไหม ไม่ค่อยใช้ลิโป้เลยวะ ขอเอาไปแค่ไหน นานๆที เอ้ย หรือว่าต้องเอาไปกัน stun วะ เผื่อโดน stun พลิกเกมครับ คารอนผมใช้ไปแล้ว ใช้ซิกแล้วกันนะ ซิกสามสิบหกครับ มีของแค่นี้แหละ มา เอ๊ะ แต่ลูซี่มันก็ มีแก้ stun นี่วะ ยังไงดีวะ เออ เอาซีออกดีกว่าครับ เพราะว่าลูซี่มันมีแก้ stun แล้วก็ เอ่อ นึกไม่ออกว่ะ อ่ะ เอาเนี่ยนะครับ เอา เอาไปช่วยดูด damage ครับ นะ มันจะได้ไม่ต้องตีถึงลินครับ สำหรับ skill ครับ อ่า อันนี้ผมจะเอาเป็นข้างล่างเดียวเนาะ น่าจะประมาณนี้แหละ เอ่อ อันนี้ข้างบนครับ เพราะว่าไม่มีตัวป้องกันครับ มีแค่ลูซี่ครับ ไม่เป็นไร ป่ะ skill มันไม่อิมบ้าใช่ไหม โอเค สามดอกจัดไปไฟกระพริบนะครับ มีเกาะไหมเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ไม่มีเกาะครับ อ๋อ มีครับ มีตัวหนึ่งตัว ขอหัว โอ้โห เพียบเลยเพียบหนึ่งตัว เกาะเพียบเลย มา ขอเก็บเกาะมันก่อนครับ อาคารามาจี้ครับ นะ เอา เปลี่ยน skill ไม่ทันครับ เมื่อกี้ผมจะใช้ skill ของ ไอ อันนี้ครับ เนี่ย เห็นไหม เออ ผมจะใช้ skill ของริปโป้ครับ ลืมชื่อมันเลย ไม่ไม่ใช้นาน โทษทีริปโป้ เขาขอโทษ เขาจำชื่อตัวเองไม่ได้ ตีเอสไม่เข้าครับ เพราะว่าเอสมี อ่า แหวนอยู่ครับ แหวนผู้พิทักษ์ครับ อืม จบไป เกิดมาก็ตายไปนะครับ สองสองเจ็ดศูนย์ เมื่อกี้พูดอะไรวะ
Goes around comes around.
พูดเลยเพื่อน
Celestial Shield, protect us!
ผมชอบไอ้ดันนี่คือเวลาเปลี่ยนเฟสปุ๊บแล้วเลือดมันจะกลับมาเต็มครับ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งชอบ แม่งเถื่อนดิ ไม่เข้านะ อันนี้ถือว่าไม่เข้าแล้วกันนะครับ เอ๊ะหรือว่าเข้าวะ เจอนาจาต้องเอาตัวกินฮิตไปครับอ๋อเจอสลับตำแหน่งครับ เจอแล้วเจอแล้วนะครับ ใครไปยืนหลังวะคาม่าไปยืนหลังเหรอ ก็ยังดี ดิโป้ครับ เข้าไหม หืม กลุ่มกลิ่มมากดิโป้ตีครับ โคตรแรงเลยประเด็น <laughs> มา skill นี้ครับ เร่งตาม turn เอา buff ของพี่ปาร์ตออกครับ นาจาล่วงไหม โอเค เก็บนาจาได้ครับ ขอฮิวหน่อยดิ จะตายครับ ขอฮิวเธอหน่อย อันนั้นมาขอมือเธอหน่อย ไม่มีใครแก้ก็แก้เองก็ได้นะครับ โอ้ยกระตุกกระตุก โอ้ย skill นี้ไม่ใช่ skill fix damage นะครับ fix damage นี่อีกอัน โอ้โห ริปโป้เกือบไปหวันครับ bye bye we need the moonlight เอ้า ไม่ตายเหรอวะอ๋อเจอ สวยกู โอ้ยนึกว่ามันจะตายครับ จังหวะเมื่อกี้
What I imagine.
เนี่ยบนแล้วครับ น้องเซราบนไหลนะครับ แม่ผมเสียดายไอ้ชั้นเมื่อกี้ว่ะ ได้สองดาวครับ นะครับ เชียร์แล้วแล้วมันไป แต่ทำไมยังไม่หยุดบนสักที <laughs> โอเคครับ ชั้นที่สิบเจ็ดเจออะไรไม่รู้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังสำหรับคลิปหอคอยสองชั้นนี้นะครับ สิบห้า และ สิบหก นะครับ ไม่รู้ว่า สิบเจ็ด จะได้ลงเปล่านะครับ ขอดูอ่าเวลาก่อนละกัน โอเคครับ บ๊ายบาย เอาไว้ติดตามกันคลิปต่อไปได้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ See you again tomorrow.
Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い。